และเขาก็กลับมาอีกครั้งกับมันฝรั่งสู้ชีวิต Brotato และหลังจากที่เรานั้นห่างหายกันไปหลายวันผมบอกเลยว่าผมนั้นเนี่ยไปทำการแอบเก็บนะฮะตัวละครของเราเนี่ยให้ผ่าน Danger Zone ทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแต่ อะไรวะเนี่ย อัปเดตใหม่อย่างงั้นเหรอ เดี๋ยวผมนั้นเนี่ยอาจจะต้องไปปลดล็อกมันก่อนนะฮะคุณผู้ชมฮะแต่ตอนนี้ครับผมนั้นเนี่ยได้พามันฝรั่งของเรานั้นทะลุ Danger ห้าเป็นที่เรียบร้อยนั่นก็คือ มันฝรั่ง masochist หรือว่ามันฝรั่งที่ชอบความเจ็บปวดของเรานั่นเองนะแต่ในวันนี้ฮะคุณผู้ชมฮะผมนั้นเนี่ยไม่ได้จะมาเล่นตัวนี้ เพราะว่ามันฝรั่งผู้โชคดีในวันนี้นั่นก็คือสปีดดี้มันฝรั่งสายซิ่งที่จะมารับบทเป็นนินจาของเรากันในวันนี้ บวก สามสิบ speed นะฮะ แล้วก็บวก melee damage หรือว่า damage ระยะใกล้ของเราทุกๆ สองเปอร์เซ็นต์ speed ที่เรามี ซึ่งมาถึงเนี่ยบวก สามสิบ มันก็จะเป็นบวก โอ้โห สิบห้า เลยอย่างนั้นเหรอ แต่ข้อเสียที่ยิ่งใหญ่ของเขานั่นก็คือ ลบ หนึ่งร้อย armor เมื่อเขายืนนิ่งนะฮะคุณผู้ชมฮะคือเรานั้นเนี่ยห้ามหยุดอยู่กับที่เป็นอันขาด และนอกเหนือจากนั้นยังมีลบอีกสาม armor และส่วนอาวุธที่เราจะใช้กันในวันนี้นั่นก็คือชูริเคนดาวกระจายเพราะว่าเราจะเป็นนินจาไงล่ะคุณผู้ชมฮะเจ้าดาวกระจายเนี่ยเป็นอาวุธอยู่ในหมวดความแม่นยำนะ damage ของมันเนี่ยจะเอาเป็น melee damage นะฮะหรือว่า damage ระยะใกล้นั่นเองซึ่งเหมาะกับตัวเรามากๆนะฮะและนอกเหนือจากนั้นเนี่ยมันจะมีการกระเด้งหนึ่งทีนะฮะทุกๆที่อาจจะมีการ cri ขึ้นมานะแต่เดี๋ยวนะแต่ความสามารถมันเนี่ยก็ไม่ได้ต่างจาก slingshot นะฮะเท่าไหร่เลยและห่วยกว่าด้วยพูดง่ายๆก็คือมันคือ slingshot นะฮะเมื่อมัน critical นั่นเองนะแต่ damage ก็เอาแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหห่วยกว่า slingshot เยอะเลยนะเนี่ยคุณผู้ชมฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปกันที่ Danger สองก็แล้วกันนะฮะเพราะว่า จากที่ผมลองผ่าน Danger ห้ามาแล้วเนี่ยการที่เราจะเล่นให้สนุกแล้วก็ หาของแปลกๆใหม่ๆมาลองได้เนี่ยคุณผู้ชมฮะ อยู่ที่ประมาณ Danger สองเนี่ยก็ถือว่าหืดขึ้นคอกันแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะด้วยฝีมือการเล่นของผมเนี่ยก็ไม่ไม่ได้เก่งไงอุ้ยอะไรวะเมื่อกี้ เมื่อกี้มัน เกมมันกระตุกหรือว่าคอมผมมันใกล้พังแล้ววะเอาเป็นว่าเกมอย่าดับก็พอนะฮะคุณผู้ชมฮะเอาล่ะขอ reload สักทีนึงซิอืมเอา speed มานะฮะเพราะว่าเอ้ย item ใหม่อย่างนั้นเหรอ crossbow นี่มันค่าอะไรวะเนี่ยคุณผู้ชมฮะ range อ๋อเอา damage จากการโจมตีระยะไกลบวกกับระยะการโจมตีเราจะได้ damage ของ crossbow มาบอกเลยว่าเดี๋ยวจบตัวนี้ผมไปแอบปลดล็อกก่อนนะแต่เอาชูริเคนมาก่อนนะฮะในวันนี้เราคือนินจาไว้คุณผู้ชมมาแล้วนี่อะไรวะเนี่ย เฮ้ยมีบอกด้วยนะว่าแบบ wave สิบสองเนี่ยจะมีศัตรูที่แบบโหดเหี้ยมอำมหิตนะฮะเอา lumberjack shirt มาแล้วก็ชูริเคนอีกอันนึงแล้วก็ไปกันต่อเลยครับ เอาล่ะมาดูกันว่าเราจะสามารถผ่านไปได้หรือไม่อีกแล้วอ่ะ มันต้องผ่านได้สิครั้งที่แล้วก็ไม่ผ่านมาแล้วเนี่ยแต่บอกเลยว่าในวันนี้มาแล้วฮะคุณผู้ชมฮะมาถึงก็มีกล่องเหมือนว่าดวงจะดีนะเอาล่ะห้าสี่สามสองหนึ่งเอ๊ะทำไมมันจนจังวะเนี่ย ได้กล่องก็ถือว่าโอเค Baby Gecko ตุ๊กแกน้อยของเราไม่เอานะครับเพราะว่ามันแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่แบบมีของเด้งเข้าตัวนะซึ่งไม่ได้จำเป็นกับเราอะนะแต่ตอนนี้ผมกำลังหาค่า luck อีกอีกแล้วเหรอครั้งที่แล้วนี่ไม่มีเกราะไม่มีเลือดแล้วก็ตายไปนะฮะเอา alien worm มาก็ได้นะฮะนอนเอเลี่ยนบวก max เอช พี แล้วก็ regen แล้วก็ชูริเคนล็อกไว้นะฮะคุณผู้ชมฮะ reload อีกทีซิมีอะไรน่าสน ชูริเคนอีกอันหนึ่งตอนนี้มีสี่แล้วก็ล็อกไว้หนึ่งเป็นห้าแล้วก็เอเลี่ยนเอาเอาไว้ก่อนแล้วกันเอาเรามาดูกันว่านินจาฮาโตฮิของเรานะเนี่ยจะสามารถผ่านไปได้หรือไม่นี่ถ้าใครคุ้นชื่อเมื่อกี้นะแสดงว่าแก่แล้วนะฮะแต่คงไม่หรอกเมื่อกี้ผมก็พูดแบบได้ยินคนเขาเล่ามานะจ้ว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 ไม่ชิ่งเลยเว้ยไม่ชิ่งเลยเว้ยหรือว่าเราอาจจะต้องเพิ่มค่า critical ให้มากขึ้นวะเนี่ย จริงๆผมว่า slingshot เนี่ยมันมันดีกว่านี้เยอะเลยนะเออเอามาทำไมวะเนี่ยชูริเคนเนี่ย level up แล้วเอาอะไรมาดีนะคุณผู้ชมฮะบวก cri ห้าเปอร์เซ็นต์มาเลยแล้วก็เอา max เอช พี มาก็แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมฮะคูปองลดราคาแล้วก็ซื้อชูริเคนมาแล้วก็อันนี้รอยแผลเป็นเก็บไว้ก่อน reroll สักทีเจอชูริเคนล็อกไว้แล้วก็ Attack Speed อันนี้ล็อกไว้อีกแล้วไปกันต่อครับมาเลยเจ้างูพิษนี่ไงจูจูเฮ้ยเริ่มชิ่งแล้วว่ะคุณผู้ชมฮะเริ่มชิ่งแล้วว่ะปองแปงปองแปงเห็นไหม มันเท่มากเลยนะเว้ยที่ผมเลือกมาเนี่ยเพราะว่ามันเท่เว้ยถึงแม้ว่าข้อเสียของมันคือผมเนี่ยจะต้องตะคริวกินนิ้วเมื่อเล่นจบก็ตามนะฮะเพราะว่าตัวเนี้ยเราต้องขยับตลอดเวลาใช่แล้วบอกเลยว่าผมต้องตั้งใจมากๆนะฮะผมจะแบบไม่พูดเยอะละอืมคุณผู้ชมคอยดูเลยวันนี้ผมจะเล่นเล่นแบบเงียบๆอืม เอาละตั้งใจสี่ สามห้าสองเอ้ยต้นไม้ต้นไม้อืมตีทันเว้ย หัวหอมที่น่าหวาดกลัวเอามาก็ได้บวก speed นะฮะแล้วเดี๋ยวเราเอาบวกสิบ luck มาแทนถึงแม้ว่าเมื่อกี้เนี่ยจะมี speed ให้เราแต่แบบเราได้ speed มาแล้วไงเอาชูริเคนมาแล้วก็รวมร่างเอามาอีกแล้วก็รอยแผลเป็นซื้อไม่พอเอา coffee กาแฟมา reroll สักทีหนึ่งซิ crossbow นี่มันยั่วยวนเรามากเลยนะคุณผู้ชมเห็นไหมแล้วตอนนี้นะฮะ speed ของเรานั้นเนี่ยอยู่ที่สามสิบเจ็ดทำ damage บวกสิบแปดก็ถือว่า damage เพิ่มขึ้นแสดงว่าเราเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องอัพเอ่อพวก damage อะไรเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับเพราะว่าเราเนี่ยจะเอาทุกอย่างไปลง speed และเดี๋ยวนะถ้า speed มันสักแบบ ถึงร้อยอย่างเงี้ย มันไม่เดินเร็วแบบมองไม่ทันเลยเหรอวะ เดี๋ยวมาลองดูกันนะฮะคุณผู้ชมฮะอ่ะเจาะเชะจึ๊บจึ๊บจึ๊บอืมจะว่าไปมันก็ดูสนุกดีนะกับการปาดาวกระจายแล้วแบบชิ่งไปชิ่งมาป้องแป้งป้องแป้งเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวเราเอา regen มาไหมไม่เอานะฮะผมขอเอาเป็นเอ่อเอ่อขอทีเอาเป็นบวก เอช พี Regen ก็ได้ก็คือสุ่มไปสามครั้งแล้วไม่เจอของดีนะฮะแล้วก็ reroll สักทีเอาดาวกระจายมา coffee เอาไว้ก่อนเอาบวก luck มาลดเปอร์เซ็นต์ damage ไปช่างมันฮะคุณผู้ชมฮะและ reroll อะไรวะเนี่ย Potato Thrower อย่างนั้นเหรอยังไม่เหมาะกับเราเท่าไหร่นะ reroll เจอดาวกระจายแล้วล็อกไว้แล้วไปต่อครับเอ้ยจะว่าไปตอนนี้บวกอัตราการ cri สิบห้าแล้วก็มี damage อยู่ที่สิบสามกับ damage ธรรมดาอีกสิบแล้วเดี๋ยวนะโอกาส cri อยู่ที่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ กับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ครึ่งครึ่งนะฮะก็ถือว่าโอเคอยู่เห็นไหมดูการ cri ของเขาครับ ปงแปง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 ผมว่าข้อดีของมันเนี่ยที่ต่างจาก slingshot อย่างหนึ่งก็คือการโจมตีของมันเนี่ย critical มันจะเป็นสีเหลืองนะสีสวยใช่ ไม่ได้แรงกว่าไม่ได้อะไรเลย มีไว้เพื่ออะไรวะเนี่ยหรือว่าใครเนี่ยที่มองเห็นข้อดีนะฮะสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะว่าเฮ้ยดาวกระจายเนี่ยมันดีกว่า slingshot หรือว่าแบบหนังติ๊กแบบมากมายมหาศาลบอกผมได้นะแต่ในเมื่อเขาอัปเกรดจมูกให้เรานะเนี่ยบวกสิบห้า luck เอามาก่อนนะฮะเพื่อความโชคดีของเราแล้วเดี๋ยวเรารวมร่างอันนี้เพื่อซื้อดาวกระจายหกอันแล้วตอนนี้ดาวกระจายหกแล้ว reroll สักทีหนึ่งซิเผื่อจะเจอของดีมีบวก luck มีการทะลุทะลวงไม่เอามีเค้กเอาไหมไม่เอามีดาวกระจายรวมมาเป็นดาวกระจายสีม่วงโอกาสชิ่งเพิ่มขึ้นเป็นสามครั้งก็คือนะฮะการอัปเกรดดาวกระจายเนี่ยมันก็จะมีโอกาสชิ่งเพิ่มขึ้นนั่นเองนะมันก็ เหมือน slingshot เลยปะวะล็อกดาวกระจายไว้แล้วเดี๋ยวเรานั้นอุ๊ย หมวกบินนี่นะฮะล็อกไว้แล้วไปกันต่อครับ เอาละมาเลยโปแปะโปแปะ มันเริ่มไม่ตายแล้ววะผู้ชม จะว่าไปนี่เราไม่เห็นแบบอะไรบวก speed เพิ่มขึ้นมาเลยนะนอกจากไอ้หมวกเมื่อกี้ บอกเลยว่ารอบหน้าเราต้องซื้อมันให้ได้ฮะเอาละเฮ้ยจะว่าไปถ้ายืนนิ่งๆเนี่ยคือ armor ลบหนึ่งร้อยสามนะฮะโดน damage เพิ่มขึ้น แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือผมบอกเลยว่าโอ้ นี่เมื่อกี้ไม่นิ่งไงไม่นิ่งก็เลยโดนเบาเออแต่ถ้าเมื่อกี้ยืนนิ่งๆคือตายไปแล้วนะฮะอาจจะโดนทีเดียวตายเลยก็ได้นะเว้ยคุณผู้ชมฮะอันตรายมากๆนะตัวนี้ เดินเข้าไปเดินเข้าไปกบน้อยคอยรักลบอัตราการหลบหลีกไม่เอานะฮะ reroll สักทีหนึ่งซิเจออะไรกันบ้างเอาบวก regen เอาบวก damage ก็แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมฮะแล้วก็บวกหลบหลีกอย่างนั้นเหรอหลบหลีกมาก็ได้นะฮะเอาดาวกระจายมาเป็นสีม่วงอุ้ยหมวกเกือบลืมซื้อ reroll สัก slingshot มันโผล่มาหยามว่ะคุณผู้ชมฮะให้ตายสิพี่อ่ะคูปองลดราคาแล้วก็ speed เหรอเข็มทิศ compass อันนี้บวก speed ไม่เอาดีกว่านะเอา shuriken ตรงนี้รวมอันนี้รวมนี่แล้วก็ล็อก alien magic อันนี้ไว้นะเพราะว่าเราต้องการ เอช พี แล้วก็ regen ด้วยไปกันต่อ มาเลยอุ้ย ชุดเดียวตายว่ะชุดเดียวตายหกอันปาเข้าไปและการชิ่งดาวกระจายของเราไม่ใช่ใกล้ๆนะฮะคุณผู้ชมฮะก็คือสมมุติเราแบบเขวี้ยงฝั่งนี้มันสามารถชิ่งไปถึงด้านขวาเห็นไหมเห็นไหม เออมันก็ถือว่าทำได้ดีมันมันก็ไม่ต่างจาก slingshot ป่ะวะเออจะว่าไปเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ดูนะฮะว่าอัปเดตใหม่นั้นเนี่ยมันมีอะไรแบบเพิ่มเติมมาบ้างนะฮะไอเราก็แบบว่าเข้าเกมปุ๊บอ้าวอัปเดตแล้วเหรอไม่เป็นไรมาลองเล่นกันดูไปเลยก็แล้วกันนะฮะและตอนนี้ครับเหลืออีกห้าวิเท่านั้น มีกล่องตกสองกล่องว่ะ อ่า คุ้มอยู่สามเหรอบวก speed ลดค่า luck ของเรานะอันนี้ผมไม่เอาแล้วเพราะว่าผมยังอยากได้ค่า luck อยู่นะอันนี้ลด speed เราไม่เอาเช่นเดียวกันนะและอันนี้บวก speed เก้าเอามาสิรออะไร alien magic อันนี้เอามานะส่วน Sad Tomato เอาไว้ก่อนแล้วกันนะฮะแล้วก็เอา speed ลบระยะการโจมตีแล้วอันนี้ครับ banner เนี่ย banner บวกระยะการโจมตีบวก attack speed เอามาด้วยก็แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมฮะ reroll เล่นๆสักทีหนึ่งซิไม่เจออะไรน่าสนใจไปกันต่อครับ เออแล้วก็ต้องบอกก่อนนะฮะคุณผู้ชมฮะว่าเผื่อว่าใครนะเนี่ยที่แบบเพิ่งมาเล่นเกมนี้นะแล้วก็แบบเฮ้ยทำไมเอ่อทำไมผมไม่มีอาวุธชิ้นนี้หรือว่าไม่มีของนี้ไม่มีตัวละครนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องไปเล่นตัวอื่นๆเพื่อให้ปลดล็อกให้ได้ก่อนนะฮะมันถึงจะแบบเปิดให้เราใช้งานนั่นเองนะแต่ตอนเนี้ย speed เราอยู่ที่เท่าไหร่แล้วว่าผมมีความรู้สึกว่าแบบ มองตามไม่ค่อยทันแล้วหรือหรือว่าผมแก่แล้ววะก็ยังนะเอาล่ะผมคิดว่าเรานั้นเนี่ยน่าจะผ่านไปได้ไม่ยากฮะคุณผู้ชมฮะเป้าหมายของเราเนี่ยคือ wave สิบสองนะฮะใช่เขาบอกไว้ว่ามันจะมีแบบตัวแปลกๆเนี่ยโผล่มา wave สิบสองอะเอเลี่ยนมาและเอา Max เอช พี มาก็ได้นะฮะส่วนอันนี้ reroll สักทีนึงซิเอา Max เอช พี มาอีกนะฮะและเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยจะ reroll นะฮะเพราะว่าไม่เจออะไรถูกใจเอ้ย Metal Detector อันนี้น่าสนใจนะฮะคุณผู้ชมฮะมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะ double volume ให้เรานะทำให้เราได้เงินเยอะขึ้นนั่นเองคุณผู้ชมฮะและนอกเหนือจากนั้นก็คือบวก luck ให้เราด้วยนะถึงแม้ว่าจะลด damage ของเราไปก็ไม่เป็นไร reroll มาแล้วไม่มีอะไรถูกใจนะฮะเจออันนี้อีกอันนึงอย่างนั้นเหรอไม่เอาแล้วดีกว่านะฮะอันเดียวก็น่าจะเพียงพอแล้วส่วนอันนี้บวก luck damage ลด cri ไม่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 เอาเอาถั่วครูดีกว่านะฮะบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ็กซ์ พี ของเรานะฮะแล้วก็ reroll สักทีเจอบวก เอช พี Regen เอามา reroll เล่นๆแล้วก็เจอผ้าปิดตานะฮะบวกหลบหลีกกับอัตราการ cri ล็อกไว้ก่อนก็แล้วกันนะฮะเพราะว่าตังค์หมดแล้วมา wave ที่สิบฮะไม่น่าใช่เรื่องยากนะเราน่าจะผ่านไปได้ครับ จุ๊บปุ๊บปุ๊บแน่จริงก็จับข้าให้ได้เซ่ข้าคือนินจาแห่งหมู่บ้านโคโนฮะนะเว้ยเออบอกแล้วว่าแกไม่มีทางจับข้าได้หรอกใช่ดูอืมพลิ้วไหวดังสายน้ำไหลหลบซ้ายหลบขวาโอ้จุ้ยเกือบเดินชนเองเออหลบขึ้นมาต้นไม้ต้นไม้สองต้นตรงนี้อืมไม่ไม่ตกกล่องเลยเหรอ อะไรวะเนี่ยดวงดวงไปไหนหมด Attack Speed ดีไหมนะฮะ reroll เล่นๆแล้วก็บวก Elemental Damage Armor มาก่อนก็แล้วกันนะฮะถึงแม้ว่าเรานะนี่นี่ขนาดเอา armor มายังกลายเป็นศูนย์นะคุณผู้ชมฮะอ่ะชูริเคนมาแล้วก็เอาผ้าปิดตามาตอนนี้เราน่าจะเหมือนนินจาขึ้นแล้วนะเพราะว่าเราแบบมีผ้าปิดตานะแล้วก็ reroll ฟรีหนึ่งทีซื้อมาแล้วก็วิ แหวน damage คุณผู้ชมฮะล็อกไว้ก่อนแล้ว reroll เล่นๆเผื่อจะเจอยังไม่เจอของดีขออีกทีก็แล้วกันนะคุณผู้ชมครับ นี่คือ power generator บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ damage ทุกๆ speed ที่เรามีซึ่งมันจะ combo กับ Speedy ของเราที่จะบวก หนึ่ง melee damage ทุกๆ สองเปอร์เซ็นต์ speed ที่เรามีถ้าเรามี สอง อันนี้บวกทั้งเปอร์เซ็นต์ damage แล้วก็บวกทั้ง melee damage ล็อกไว้ครับและไปกันต่อครับ <laughs> ตอนนี้เป้าหมายของโอ้โหไอ้นี่ตีไม่ตายเป้าหมายของเราคือเก็บตังค์ให้ซื้อแหวนหมากับไอ้เอ่อ power generator เมื่อกี้ให้ได้นะครับคุณผู้ชมฮะ ในที่สุด ของที่สุดยอดมันก็โผล่มาหรือว่าสวรรค์จะส่งมาให้เรากันล่ะเนี่ยฮะมันอาจจะเกี่ยวกับที่ผมทำบุญวันก่อนก็ได้นะเว้ยคุณผู้ชมฮะเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยผมก็ไปทำบุญมาก็คือบริจาคเลือดนะฮะให้ยุงนะเออโดนยุงกัดใช่ดีไม่เป็นไข้เลือดออกเอาละมายี่สิบวิฮะคุณผู้ชมฮะเขาพูดเพ้อเจ้ออะไรก็ไม่รู้นะฮะอย่าไปฟังมันมากนะฮะคุณฮีเนี่ยเอาล่ะแล้วเขากำลังจะผ่าน wave สิบเอ็ดไปอย่างง่ายดายครับตอนนี้เหรอง่ายเหรอง่ายเหรอหลบได้ดิเดินเดินเดินแล้วเจอกล่องโดนโจมตีสิบสามถือว่าแรงเอาเรื่องนะฮะฟรี reroll เอามาก่อนแล้วกันแล้วเอาบวก luck มาอีกไหมไม่ไม่ต้องแล้วมั้ง attack speed มาก็แล้วกันนะฮะแล้วเดี๋ยวเราเอาบวก speed มาอีกนะโอ้โหตอนนี้คือวิ่งเร็วแบบสาย speedy จริงๆตอนนี้วิ่งเร็วอยู่ที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์นะฮะเรียกว่าสมกับเป็นนินจามากๆแล้วก็เอาเป็นแหวนหมามาก่อนแล้วก็ power generator ตอนนี้ดาวกระจายของเรานะเนี่ย damage อยู่ที่ยี่สิบเก้ากับสามสิบเจ็ดนะฮะบวก melee damage มาสามสิบเอ็ดแล้วก็เปอร์เซ็นต์ damage อยู่ที่หกสิบเอ็ดนะฮะถือว่าเยอะมากๆอุ๊ยวิ่งปีกล็อกไว้ บวก speed สิบ แล้วก็ระยะการโจมตีอีก สามสิบ นะฮะล็อกไว้เลยแล้วก็เอาหนอนนี่มานะฮะถึงแม้ว่าจะลบระยะการโจมตีไปแต่เดี๋ยวเราเนี่ยจะซื้อปีกแล้วไงเออก็เอาบวกเปอร์เซ็นต์ damage ไปก่อนแล้วก็ล็อกปีกไว้แล้วก็ reroll ฟรีหนึ่งทีเจออันนี้ไม่ถูกใจขอ reroll เล่นๆอีกทีนึงแล้วกันแล้วก็ damage ลบระยะการโจมตีเอามาก็ได้นะฮะและเดี๋ยว wave หน้าเจอกับปีกกันฮะคุณผู้ชมฮะจะว่าไปเราก็ควรจะมี armor เพิ่มเติมขึ้นมาโอ้โห เฮ้ย damage มันแรงขึ้นว่ะ ก่อนหน้านี้เราตีแบบยี่สิบกว่าๆเอ้ยอะไรวะน่ะคุณผู้ชมเห็นอะไรไหมนี่ danger สองตัวอะไรวะเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยคุณผู้ชม ก่อนหน้านี้ไม่เคยเจออย่างว่าเอ้ยมันบอสเหรอมันเป็นบอสแน่ๆเลยอ่ะ บอสประจำด่านสิบสองเงี้ยเหรอ เฮ้ย บ้าไปแล้วโอ้ยโอ้โหโดนเจ็บซะด้วย และตัวเราหยุดไม่ได้นะฮะถ้าสมมติเราหยุดเราตายครับ สองวิครับอุ้ยแล้วมันปล่อยหนวดมาคุณผู้ชมดูให้ทันนะ เออดูให้ทันนะ มีระยะการโจมตีหนวดมาด้วยนี่เราฆ่ามันไม่ได้เนี่ยผมต้องหนีก่อนโอ้โห แล้วหนวดเยอะซะด้วยฮะ ผมว่าเราฆ่ามันไม่ไหวตอนนี้ เฮ้ย นี่มันตัวบ้าอะไรกันล่ะเนี่ย มันส่งหนวดมาสู้กับเราอย่างนั้นเหรอสาย tentacle ใช่ไหม หนวดคือ tentacle นะฮะคุณผู้ชมฮะเอาละตอนนี้เราหลบหลบอย่างเดียวครับเราเป็นสายโอ้โหโดนโดนแรงมากเราต้องหาอะไรมาป้องกันแล้วผมคิดว่า attack speed เนี่ยเอาไว้ก่อนแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมฮะผมคิดอยากได้ speed เหมือนกันแต่ตอนนี้เราจะไม่รอดแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะฉะนั้นครับ reroll แล้วก็เอาเป็น เอช พี regen ก็แล้วกันแล้วก็ปีกนะฮะอยากเร็วมากๆตอนนี้ speed อยู่ที่เจ็ดสิบสามนะฮะคุณผู้ชมฮะมาดูกันว่าเรานั้นเนี่ยจะมองทันหรือเปล่านะแล้วก็ยังไม่เจออะไรถูกใจ reroll ฟรีอีกหนึ่งทียังไม่น่าสนใจไปกันต่อครับ wave สิบสามครับหวังว่าจะไม่เจอบอสแล้วโอ้โหดูการเคลื่อนที่ของเขาครับไวมากๆครับไวจัดๆครับบอกเลยว่าข้าคือนินจาไม่มีใครนั้นสามารถจับตัวนินจาได้ยังไงล่ะใช่เพราะว่าเขาไว speedy speedy ซิ่งแงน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 โอ้โดนวิ่งไปชนเองแท้ๆเอาละเราจะต้องผ่านไปให้ได้ฮะคุณผู้ชมฮะสิ่งที่เราต้องการตอนนี้มีอะไรบ้างฮะมีเลือดแล้วก็การ regen นะฮะเพื่อให้เลือดของเราเนี่ยมันเด้งเพิ่มขึ้นมานะฮะแล้วก็อยากได้ armor เหมือนกันเอา armor อุ๊ยอะไรอะโฟกัสเหรอบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ damage ลด attack speed สามนะทุกๆอาวุธที่เรามีตอนนี้เรามีหกใช่ไหมหก สามสิบแปดก็ลดไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เรามีอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่แต่ราคามันแพงมากนะช่างหัวมันก็แล้วกันนะคุณผู้ชมฮะส่วน plank อันนี้เนี่ยคืออะไรวะเนี่ย Explosive Element กระดานไม้ที่ผมไม่รู้ว่ามันจะช่วยอะไรได้นะฮะ reroll เล่นๆไปทีนึงนะฮะแล้วก็กระต่ายอ่ะไม่เอาแล้วมีสองอันแล้วนะฮะแล้วก็ไม่เจออะไรแบบ regen เลยเหรอนี่ไงปลิงดูดเลือดนะฮะเอามา regen เลือดของเราสักหน่อยนะอันนี้บวก เอช พี แต่ลด regen ไม่เอานะฮะเราต้องการ regen ชูริเคนว่ะ รวมร่างมาอีกหนึ่งแล้วก็รีแล้วก็ยังไม่เจออะไรถูกใจนะฮะรีอุ๊ยลิงน้อยน่ารักอันนี้เนี่ยเผื่อว่าจะมีโอกาสให้เราได้ฮิวนะฮะแล้วก็ยังไม่เจออะไรถูกใจรีไปเรื่อยได้ alien worm มาอีกแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะอ่ะอย่างน้อยค่า regen ของเราเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งจุดหก ต่อวินาทีนะฮะก็ค่อนข้างน้อยอยู่แต่ก็ดีกว่าไม่มีเอ้ยจะว่าไป damage ของเราอยู่ที่ สี่สิบเก้า นะฮะกับ สามสิบเก้า ถ้า cri เนี่ยมันก็จะคูณ หนึ่งจุดห้า เข้าไปนะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะอยู่ที่เจ็ดสิบสี่นะก็ค่อนข้างเยอะอยู่ดูดิ มาเป็นกองแบบนี้ก็ชิ่งป้งแป้งป้งแป้งหายหมดนะฮะไม่ใช่เรื่องยากบอกเลยจะว่าไปเดี๋ยวคุณผู้ชมฮะมีใครได้ลองเล่นในการอัปเดตใหม่นี้หรือยังฮะคุณผู้ชมคิดว่ามันยากขึ้นหรือว่าง่ายกว่าเดิมนะอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะส่วนใครไม่ได้เล่นก็มาดูไปพร้อมกันเนี่ยส่วนตัวผมคิดว่ามันยากกว่าเดิมเพราะว่ามันมีบอสโผล่ขึ้นมาในด่านที่สิบสองเว้ยถึงแม้ว่าเราจะหลบหนีมันได้ก็ตามนะแต่ก็ ผมคิดว่าค่อนข้างยากใช่ถ้าฝีมือไม่ดีแล้วก็เราอาจจะหลบมันไม่ได้ก็ได้โชคดีที่เรานั้นเนี่ยเป็นนินจาไงเลยหลบได้เออ เอาล่ะจัดการพวกมันโอ้โอ้ยวิ่งชนอีกแล้วเป็นตัวที่ผมเล่นแล้วเมื่อยนิ้วมากเลยครับคุณผู้ชมฮะเพราะว่า เราห้ามหยุดเดินไง เอาล่ะผ่านแล้วเล่นบวก damage ไม่เอานะฮะเอาบวก armor มาก่อนก็แล้วกันนะฮะเราจะได้อึดถึกทนนะฮะ reroll สักทีนึงซิอันนี้บวก cri บวกการหลบหลีกเอามาก็ได้นะฮะแล้วก็แล้วก็รอยแผลเป็นอย่างนั้นเหรอไว้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเอา Sad Tomato มาก็ได้ฮะคุณผู้ชมฮะสุดท้ายก็จำใจเอามานะส่วนอันนี้เอา armor กับ max เอช พี มาดีไหมถึงแม้ว่ามันจะลด speed เราไปห้านะเว้ยคุณผู้ชมฮะแต่มันทำให้เราแบบรอดได้นะ เอออย่างน้อยเนี่ยมันก็แบบแค่ลด damage การโจมตีกับ speed การเดินของเรานิดหน่อยเราอาจจะแบบไปหามาเพิ่มทีหลังก็ได้ไง เออแต่อย่างน้อยเราอาจจะรอดตายนะเว้ยไม่งั้นเนี่ยดูเลือดหกสิบสามนี่โดนตีสองสามทีนี่เอ้ยอะไรวะนะหนวดมาอีกแล้วเหรอ หนวดมันมาอีกแล้วคุณผู้ชมฮะ ไหนบอสมันฮะ ตัวพ่อมันอยู่ไหนข้าจะไปจัดการแกณบัดนี้แหละ มันอยู่ใส หาไม่เจอว่ะ damage ของเราอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบห้านะเมื่อทำการ critical นะสังเกตว่าหนวดอันเนี้ยมันจะมีการโจมตีแบบ แยกเป็นสองทางเหรอ น่าเป็นการโจมตีลงพื้นฮะคุณผู้ชมฮะ จากการสังเกตของเราอะนะใช่ไหม คุณผู้ชมน่าจะคิดเหมือนผมแหละเอาละห้าวิสุดท้ายครับต้นไม้ต้นนี้ไม่มีของเก็บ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 ของเก็บของ ได้มาเยอะอยู่ได้กล่องมาสองกล่องเอเลี่ยนหนอนเอเลี่ยนอะไรวะเนี่ยผ้าคลุม lifesteal เหรอผ้าคลุมนี้จะบวกการหลบหลีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวก lifesteal นะฮะซึ่งเอามาก็ได้ถึงแม้ว่าจะลด damage ของเราไปก็ไม่เป็นไรนะฮะแล้วเอาบวก regen มาด้วยนะฮะแล้วก็เอา armor กับ regen มาอีกนะฮะเมื่อกี้หมวกเหล็กบวก armor สาม max เอช พี อีกห้านะถือว่าคุ้มอยู่และอันนี้ลด speed สองไม่เอาละหาของต่อครับคุณผู้ชมฮะเจอ shuriken อีกแล้วนะฮะและเดี๋ยวทำให้ projectile ของเราเนี่ยทะลุหนึ่ง target แต่ของเรามันแบบเน้นชิ่งไงฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราอย่าไปเปลืองตังค์กับมันเลยนะแล้วค้อนพลาสมานี้คืออะไรเดี๋ยวฮะโอ้ตีแล้วระเบิดอย่างนี้หรอน่าสนใจนะแต่ไม่เหมาะกับเราฮะเอา shuriken มา reroll สักที shuriken เยอะจังวะเนี่ยทำไม shuriken มันเยอะจังวะคุณผู้ชมฮะอันนี้ล็อกไว้ได้ไหมแล้วก็ combine อันนี้เป็นสีแดงฮะคุณผู้ชมฮะดาวกระจายสีแดงนั้นจะทำให้เกิดการชิ่งทั้งหมดสี่ครั้ง damage อยู่ที่หกสิบเอ็ดถือว่าดีอยู่แล้วก็ไม่เจออะไรน่าสนใจแล้วนะฮะไปกันต่อครับ wave สิบหกจะว่าไปเมื่อกี้มันมีขึ้นเตือนไหมว่าเราจะเจอแบบตัวอะไรใหม่ๆไหม ผมก็ลืมดูไปเลยแต่ไม่เป็นไรฮะไม่ว่าจะเจอตัวอะไรเราก็แค่ฝ่าฟันมันไปและผ่านให้จนได้แค่นั้นเอง ใช่ damage เราเบาลงเยอะเลยนะคุณผู้ชมฮะพอ speed ของเราลดลงเนี่ยเห็นไหมจากก่อนหน้านี้โจมตีอยู่ที่เจ็ดสิบห้า เหลือหกสิบแปดถึงแม้ว่าจะมีเก้าสิบกว่าโผล่ขึ้นมานะจากน่าจะน่าจะจากไอ้ดาวกระจายสีแดงนั่นแหละใช่ แย่มากเราต้องหาทางเพิ่ม speed ของเราละไม่งั้นบอกเลยว่ามันจะไม่สะใจโอ้ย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 เริ่มฆ่าไม่ตายเริ่มฆ่าไม่ตายคุณผู้ชมฮะ มันมี buff ไงมันมีไอตัวตะปุ่มตะป่ำ buff ไงเก็บของเก็บของเก็บของไอตัวนี้ไอตัวเขียวนี่นี่แบกของมาใช่ไหมเก็บของไม่ทันไม่เป็นไร Small Magazine อันนี้ไม่เอา Engineer อันนี้ไม่เอานะบวก luck melee damage ไม่เอานะสิ่งที่เราต้องการคืออะไรฮะ เอช พี Regen ครับเอาต้นไม้เพิ่มขึ้นนะแล้วก็รวมชูริเคนของเราให้เป็นสีแดงสองอันเอาสีฟ้ามาหนึ่งแล้วก็ reroll ไปไม่เจออะไรขออีกทีเฮ้ยคุณผู้ชมฮะมงกุฎอันนี้เนี่ยก่อนหน้านี้มันเป็นสีแดงเว้ยผมจำได้นะแล้วมันก็มีความสามารถมากกว่านี้เหมือนว่ามันจะปรับลงนะแล้วก็ชูริเคนมาบวกหก เอช พี สอง Regen ถึงแม้ว่าจะลด damage เราลงไปนะและปีกครับคุณผู้ชมฮะล็อกปีกไว้แล้วไปด้วยกันฮะ wave สิบเจ็ดแล้วจ้า มาดูกันว่าเราจะผ่านได้ไหมนะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บต้นไม้เพิ่มขึ้น เออจะว่าไปเนี่ยเผื่อหลายคนไม่รู้นะฮะถ้าสมมุติเราเหยียบไอ้จุดแดงๆเนี่ย เจ้าพวกเอเลี่ยนมันจะไม่โผล่มาเว้ยมันจะย้ายไปเกิดมาอีกแล้วไอ้หนวดมาอีกแล้ว มันจะย้ายไปโผล่ที่อื่นนะฮะใช่แต่ก็เท่านั้นแหละคุณผู้ชมฮะยังไงเราก็ต้องแบบไปฆ่ามันอยู่ดีนะแต่ตอนเนี้ย เราจะรอดได้ไหม damage ของเราเบามากเลยอะ damage อยู่ที่ประมาณเก้าสิบเองอะที่แรงที่สุดก็คือสีแดงนะฮะ เออเบามากครับเราต้องเพิ่มแล้วเราต้องเพิ่มแล้วบอกแล้วว่าปีกกำลังรอเราอยู่เฮ้ยแต่ผมว่า wave นี้เราน่าผ่านไปได้อย่างง่ายดายครับเอาละสามสองหนึ่งเก็บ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 ตังเก็บตังเก็บตังแหวนหมาบวก damage เอามาเลยแล้วบวก armor เพิ่มมาอีกก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็เดี๋ยวเรานะเนี่ยเอาปีกมาก่อนนะครับเพราะว่าปีกเนี่ยจะทำให้ speed ของเราอยู่ที่เจ็ดสิบแปดและ damage ดาวกระจายของเราก็จะเป็นสี่สิบห้าสิบเอ็ดแล้วก็หกสิบแปดถ้า cri เนี่ยก็จะคูณเข้าไปอีก หนึ่งจุดห้า นะครับคุณผู้ชมฮะซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดี alien magic มา reroll ฟรีๆสักหนึ่งทีนะฮะแล้วก็เอาเอเลี่ยนมาด้วยเอเลี่ยนหนอนนะฮะและเราก็เจอกับชูริเคนอีกอันหนึ่งนะล็อกไว้และเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยไปกันต่อเลยครับ wave ที่สิบแปดครับโอ้โหวิ่งเร็วปี๊ดปาดปี๊ดปาดจะว่าไปเดี๋ยวผมอยากจะทำ speed ถึงหนึ่งร้อยอ่ะหลังจากนี้เดี๋ยวผมเนี่ยจะแบบเจออะไรที่เป็น speed ผมจะเพิ่มแต่ speed แล้วนะ เออถึงแม้ว่าจะเหลือแค่สอง wave ก็ตามนะฮะ wave นี้แล้วก็ wave สิบเก้าใช่มาดูกันว่าเขานั้นจะสามารถทำ speed ถึงหนึ่งร้อยได้หรือไม่และเขาน่าจะพิชิตบอสได้หรือไม่แต่ตอนเนี้ยโอ้ยโดน damage สิบสองดีนะที่เราเอา armor มานะเพราะว่าความเร็วขนาดนี้เนี่ยบางทีการควบคุมของเรานั้นเนี่ยอาจจะผิดพลาดก็ได้อุ๊ยเดี๋ยวนะ damage ร้อยสองเลยเหรอ ถือว่าเยอะอยู่ครับคุณผู้ชมฮะถือว่าเยอะอยู่ทำได้ดีทำได้ดีเก็บตังค์เก็บตังค์ไปด้วยนะฮะเดินไปเดินไปเดินชนได้นะเพราะว่าช่วงนี้ค่า regen ของเราค่อนข้างแรงนะฮะใช่ป่าวะก็แรงอยู่นะเลือดไม่ค่อยลดเท่าไหร่ คุ้มค่าฮะคุณผู้ชมฮะที่เราแบบเลือกสรรมา เอาล่ะเอานี่มาบวก speed นะครับเพราะว่าผมพูดไว้ว่าเดี๋ยวเรานั้นจะบวก speed ตอนนี้แปดสิบสองแล้วใช่ไหมอันนี้บวก max เอช พี speed หกมาแปดสิบแปดแล้วคุณผู้ชมฮะชูริเคนรวมมา reroll อะไรวะเนี่ยกะโหลกหัวหมาสำหรับสวมใส่อันนี้จะบวก Elemental Damage ซึ่งไม่ได้เหมาะกับเรา reroll เล่นๆเจอชูริเคนอีกแล้วรวมร่างเป็นสีแดงและเอาสีโง่ๆมาหนึ่งอันแล้วก็เจอเอเลี่ยนก็เอาเอเลี่ยนก็ได้แล้วตังค์หมดแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะและตอนนี้ damage ดาวกระจายของเราอยู่ที่สามสิบหก สี่สิบแปดแล้วก็ห้าสิบเก้ากับแปดสิบนะฮะคุณผู้ชมฮะถือว่าเยอะมากๆ เอช พี ของเราอยู่ที่เก้าสิบแปดนะ เอช พี Regen อยู่ที่ สามจุดแปดสี่ ต่อวินาทีก็ถือว่า น่าจะรอดไปได้ฮะหวังว่านะ อุ้ยหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วอืมยิ่งเรา cri บ่อยๆขนาดนี้ตอนนี้อัตราการ cri เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดที่เราเห็นนะฮะ น่าจะอยู่ที่ประมาณร้อยเอ้ยไม่ใช่อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบห้าครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือสามในสี่แล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะผมคิดว่ามันก็น่าจะเยอะเพียงพอสำหรับการใช้งานของเราในตอนนี้แล้วนะฉะนั้นฮะบอกเลยว่า speed เท่านั้นที่จะครองโลกยังไงล่ะไปวิ่งครับวิ่งเข้าไปฮะวิ่งหน้าตั้งครับข้าจะโชว์พลังวิถีนินจาให้ทุกคนได้รับรู้ทั่วทั้งโลกจะต้องเห็นว่าความไวนั่นคือของปีศาจไม่ใช่ของมันฝรั่งใช่เอาละหมดเวลาได้มาห้าร้อยกว่าถือว่าคุ้มอยู่ฮะบวก เอช พี ไม่และเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยจะหาสิ่งที่เรียกว่า speed speed เก้าเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมฮะตอนนี้ speed เก้าสิบเจ็ด speed เก้าสิบเจ็ด แบบนี้ความสามารถของตัวละครของเราทำให้บวกมา สี่สิบแปด damage melee damage นะฮะคุณผู้ชมฮะแล้วก็เดี๋ยวเรามี power generator บวกอีก เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ damage ฮะ reroll เอาชูริเคนรวมมาผมกำลังมองหาสิ่งที่จะทำให้ตัวเรานั้นเนี่ยแข็งแกร่งมากโอ้ยมาพอดีบวก สิบเปอร์เซ็นต์ speed บวก สามสิบ ระยะการโจมตีแล้วก็ลบสอง elemental damage ซึ่งไม่ส่งผลกับเราอยู่แล้วนะตอนนี้ฮะ melee damage ของเรานั้นเนี่ยบวก ห้าสิบสาม นะแล้วก็จาก power generator บวกอีก หนึ่งร้อยเจ็ดเปอร์เซ็นต์ damage นะฮะคุณผู้ชมฮะแล้วเดี๋ยวเรา reroll หาอะไรได้บ้างวะเนี่ยตังหมดแล้วเนี่ย ไม่มีเลยอย่างงั้นเหรอ บ้านะเอาล่ะและนี่คือ wave ยี่สิบนะฮะคุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวนะ ทำไมอ๋อตกใจนึกว่าไม่เจอบอสนึกว่ามันมันอัปเดตแล้วไม่ไม่มีตัวอะไรโผล่ขึ้นมานะอาจจะแบบมีสามสิบ wave อะไรแบบนี้งงเลยนะเอาล่ะเราจัดการมันได้ครับดูความไวครับ บอกบอกผมหน่อยสิคุณผู้ชมฮะว่า บอสมันจะโจมตีเราโดนได้ไงอะฮะโอ้โหแค่มันลงพื้นปุ๊บเราวิ่งออกลงพื้นปุ๊บเราวิ่งออก เฮ้ย very easy โอ้มันง่ายมันง่ายแกจะขังข้าไว้อย่างนั้นเหรอแกคิดว่าจะขังใครก็คือนินจานะโว้ย วิ่งทะลุทะลวงวิ่งทะลุทะลวงขึ้นข้างบนลงข้างล่างออกขวาไปดักหน้ามันเอาวิ่งหนีออกซ้ายวิ่งซ้ายไปดักลงล่างเมื่อกี้มันอุ๊ยวิ่งไปชนมันเฉยเลย เอาเราวิ่งขึ้นข้างบนครับวิ่งทะลุครับมาขังมาขังกรงอะไรแล้วเรียบร้อย และสุดท้ายมันฝรั่งสายซิ่งหรือว่ามันฝรั่งนินจาของเราในวันนี้ก็สามารถพิชิต Danger สองได้เป็นที่เรียบร้อย เอาล่ะคุณผู้ชมฮะก็นี่ก็คือ patch ใหม่นะฮะไว้เดี๋ยวผมเนี่ยไปปลดล็อกเจ้าสองตัวนี้มาก่อนนะเราอาจจะเจออะไรที่แบบน่าสนใจเพิ่มขึ้นก็ได้นะและส่วนคุณผู้ชมคนไหนอยากเห็นมันฝรั่งตัวไหนนะคอมเมนต์กันเข้ามาไว้นะเดี๋ยวผมไปไล่อ่านแล้วแบบตัวไหนแบบเอ้ยน่าเอามาลองนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเลยนะส่วนในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะมันฝรั่งต้องลาไปก่อนไปก่อนนะบายจ้า